ตัวนี้คือ nubia Air นะครับผมมือถือราคา 6,799 บาทที่บางที่สุดทาง nubia นะครับผมแล้วก็เคลมแข็งแรงที่สุดด้วยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวไม่ชัวร์อีกรอบหนึ่งนะ เสียงมันแน่นมากเลยนะครับผมเสียงมันโดนใจสุดๆเลยนะครับ ที่เขาว่าแข็งแรงนี่น่าจะจริงนะเนี่ยผมพยายามหารอยอยู่นั่นเนี่ยยังไม่เห็นรอยเลย แปลกมากเลยยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าโต๊ะผมเนี่ย น่าจะบุบเรื่องนะครับเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันเลยนะครับผมตอนแรกผมไม่คิดว่าราคาแบบนี้เนี่ยเขาจะทำ build quality มาขนาดนี้เลยนะเพราะปกติแล้วเนี่ยมันต้องระวังมากนะยิ่งเครื่องมันบางแบบนี้เลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะบิวมาให้แข็งแรงแบบนี้นะครับปกติแล้วผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าโอ้โหต้องทำจากไทเทเนียมจะแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้โอ้โหราคาอย่างนี้ หารอยไม่เจอเลยนะครับผมปีนี้เนี่ยทาง nubia ก็ใส่มาไม่ยั้งเช่นเดียวกันนะครับผมมากับ nubia Air นั่นเองนะครับผมที่ตัดราคากระจุยนะครับผมกับตัว iPhone Air เนี่ยดื้อๆไปเลยนะครับผม 33,000 บาทนะครับตัวแบตเตอรี่โดยรวมเนี่ยมีความจุที่ 5,000 mAh นะครับผมแต่เครื่องหนากว่าแค่นิดเดียวเลยนะครับผมคำถามก็คือว่าราคาที่มันแตกต่างกันมากขนาดนี้เนี่ยประมาณ 7 เท่าเนี่ยนะครับผมโดยมี philosophy การออกแบบที่คล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับการใช้งานโดยรวมแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับแค่การ unbox เนี่ยก็เห็นผลต่างกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับผมทาง nubia เนี่ยให้ accessory มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสเอยหรือว่า adapter charge เองก็ตามนะครับผมแตกต่างจาก iPhone Air มากนะครับผมขอแวะเรื่อง build quality นิดหน่อยแล้วกันนะครับผมตัวเฟรมของตัว nubia Air เนี่ยถึงแม้นะครับว่าจะเป็นตัวอลูมิเนียมเองก็ตามนะครับแต่พอเวลาจับจริงๆแล้วนะครับผมมันให้ความรู้สึกแน่นหนากำยำมือดีมากๆเลยนะครับแต่ว่า killer feature อันหนึ่งของมันก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเรตติ้งมันเป็นตัว IP69K นะครับผมซึ่งมันไม่ได้จมน้ำได้แค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าสเปคแบบนี้เนี่ยคือมันสามารถป้องกันน้ำแรงดันสูงในทุกๆทิศทางนั่นเองนะครับผมแต่ในทางกลับกันแล้วนะครับผมตัว iPhone Air เนี่ยจะรองรับด้วยการจมน้ำนะครับผมที่เรตติ้ง IP68 นั่นเองนะครับแต่ว่าด้านหลังของตัว nubia Air นะครับผมมันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมบางๆนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันให้ความพรีเมียมน้อยกว่าตัวกระจกของ iPhone Air อยู่แล้วนะครับรวมถึงตัว nubia Air ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับการ wireless charging นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเครื่อง 6,799 บาทใน category budget แบบนี้เนี่ยนะครับผมมันมีความออกแบบแบบว่าโอ้โห stylish มากๆแล้วก็ดูพรีเมียมขนาดนี้นะครับผมแน่นอนนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับว่ามันจะมีการตัด cost ในหลายส่วนอยู่นะครับแต่ในแง่ของ build quality แล้วนะครับผมหลังจากผมโยนไปขนาดนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมหารอยไม่เจอเลยนะครับผมไม่ได้มีการแตกไม่ได้มี scratch อะไรเลยนะครับส่วนในแง่ของหน้าจอนะครับผมค่อนข้างจะ impressive มากๆในแง่ของ specs นะครับผมไม่ว่าจะเป็นความใหญ่นะครับผมที่มันสะใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับผมในราคาแบบนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไม nubia Air ณเวลานี้เนี่ยยังไม่มี option ได้เปิด always on display นะครับผมน่าจะต้องรอดูซอฟต์แวร์ตัวเต็มที่เขาเสร็จสมบูรณ์แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในแง่ของความสว่างแล้วนะครับผมถือว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับ2รุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้งานกลางแดดนะครับผมไม่ได้แบบโอ้โหไปกลางแจ้งขนาดนั้นนะครับก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะครับผมใช้งานแบบในห้องแอร์ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้สึกนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไฟแรงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวสำหรับ nubia Air ก็คือเรื่อง anti reflective นะครับผม คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวสเปคของหน้าจอของเขาเนี่ยมีการเคลือบอะไรมายังไงนะครับผมแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการ pre-install ตัวฟิล์มมาให้จากโรงงานเลยนะครับผมซึ่งกันแสงสะท้อนได้ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับตัว iPhone Air ตรงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเรามาคุยเรื่องการดูหนังแล้วก็ HDR กันบ้างแล้วกันนะครับผมเรื่องนี้เนี่ย Alice in Borderland 2เนี่ยถ้าไหนดูแล้วสนุกเนี่ยก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไม่มีเวลาดูเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมสังเกตได้อย่างชัดเจนเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่อง black นะครับผมที่ทางตัว nubia Air เนี่ยทำได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมคือสีดำของมันเนี่ยไม่ได้ดำมากขนาดนั้นนะครับตัวสีดำเนี่ยที่ควรจะดึงพลังของ AMOLED มาแบบเต็มๆนะครับผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขาดขาดนะครับเห็น grain ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะเป็นช่วงของ pre-production software นะครับผมที่ตอนที่ผม test เนี่ยยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับรวมถึงภาพที่มันทำออกมาโดยรวมแล้วนะครับผมถึงแม้จะตัด factor เรื่องการ buffering ของตัว Netflix ออกไปนะครับผม setting หน้าจอแบบทุกรูปแบบแล้วก็ตามนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการ produce ภาพออกมานะครับผมก็ต้องรอทาง Nubia Optimize เรื่องซอฟต์แวร์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมไอราคาที่มันแตกต่างกัน7เท่าขนาดนี้นะครับผมถ้าเกิดท่านไหนต้องการใช้งาน entertainment นะครับถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าภาพมันต้องคมที่สุดนะครับสีดำมันต้องดำลึกที่สุดเลยพวกนี้เนี่ยต้องการแค่หน้าจอใหญ่ๆเต็มตานะครับผมดูหนังสนุกๆแค่นั้นเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ trade กันได้นะครับพูดถึงเรื่องภาพไปแล้วนะครับผมทุกท่านก็ลองไปฟังลำโพงกันดูแล้วกันนะครับผม ส่วนเรื่องการจับถือแล้วก็ handling นะครับที่น้ำหนักมีความแตกต่างกันประมาณ 7 กรัมเนี่ยนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่ารู้สึกเล็กน้อยนะครับแต่ความที่ตัว nubia Air เนี่ยมีหน้าจอที่ใหญ่กว่าเยอะแบบนี้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมในการใช้ดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงความเต็มจออย่างเดียวล้วนๆนะครับผมตัว iPhone Air เนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องนี้นะครับแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตัว iPhone Air เนี่ยจะโดดเด่นเรื่องการกระชับมือนะครับผมแล้วก็ความ compact ที่มันมีมากกว่านะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัว nubia Air นะครับก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมที่เขายัดมาให้ 5,000 มิลลิแอมป์อเลยนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์วันนี้เนี่ยมันมากกว่า iPhone Air ประมาณ 2,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับผมน่าสนใจมากนะครับแต่ว่าถ้าที่ผม test มาทั้งหมดทั้งปวงแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปในสำคัญนะครับผมในการใช้งานแต่ละวันนะครับแต่เพียงแค่ว่าความแตกต่างอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่ผม expect ไว้นะครับผมตอน test spec ตอนแรกแค่นั้นเองนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้มีการ test การใช้งาน 5G ออกไปข้างนอกพวกนี้นะครับผมเล่นแค่แบบใน Wi-Fi ในบ้านแค่นั้นเองนะครับที่ความแตกต่างเรื่องความอึดของแบตเตอรี่นะครับผมมันไม่ได้แตกต่างกันตามสเกลของความจุนะครับผมของเครื่องของทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยน่าจะมาจากการ optimize software นะครับผมรวมถึง architecture ของตัว SoC เองด้วยนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าทาง nubia Air เนี่ยที่เขาทำออกมาได้ราคาเอื้อมถึงมากขนาดนี้นะครับผมการตัดเรื่อง SoC ออกไปนะครับผมก็ส่งผลมาถึง speed ในการใช้งาน Wi-Fi ด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาหลักๆนะครับผมที่ทำให้การใช้งานดาวน์โหลดต่างๆนะครับผมอาจจะมีความล่าช้าได้นะครับทุกท่านคงจำตอนที่ผม test Netflix ทุกท่านดูได้ใช่ไหมครับผมแล้วพอ test ออกมาแล้วเนี่ยภาพของ nubia Air มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนี่ยนะครับเหตุผลที่ผมรู้ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะความเร็วเนี่ยที่มันรับได้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมรอให้มัน buffer ไปเลยนะครับผมปล่อยมัน buffering ไปเลยนะครับผม pause วิดีโอไว้นะครับผมแล้วก็ Result ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับปัญหาหลักๆของทาง iPhone Air เนี่ยทุกท่านก็น่าจะทราบกันหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับผมเรื่องความร้อนที่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการใช้งานแบบ performance task ต่างๆนะครับโดยเฉพาะการใช้งานแบบเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับผมรวมถึงลำโพงมันเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผมขอคุยเรื่องตัว nubia Air เรื่องเดียวแบบนี้เลยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์นะครับผมที่เหมือนหลายๆอย่างเนี่ยยังต้องรอการ optimize อยู่นะครับทุกๆเรื่องที่ผมพบนะครับผมที่ผมมองว่าเขาน่าจะ improve ได้เนี่ยผมแจ้งทาง nubia ไปหมดแล้วนะครับผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมในช่วงเปิดขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ record screen นะครับผมแล้วทำให้ frame rate ของวิดีโอที่มันได้ออกมานะครับผมเป็น 30 fps นะครับผมในทุกๆ settings นะครับและทุกๆอย่างนะครับผมที่เกิดขึ้นบนหน้าจอคุณเวลาที่คุณใช้งานการอัดหน้าจอนะครับผมมันก็ไม่ได้วิ่งที่ 120 fps นะครับผมเหมือนปกติที่มันควรเป็นนะครับแอนิเมชันต่างๆนะครับผมตอนเราออกแอปเนี่ยก็ไม่ได้ลื่นเหมือนตอนเรากดเข้าแอปด้วยนะครับหรือแม้แต่นะครับผมการไม่มี option multitasking แบบ 2 จออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งของพวกนี้เนี่ยผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะมีการแก้ไขในอนาคตนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดเราพูดถึงการใช้งาน Social มีเดียธรรมดานะครับผมเล่นทุกอย่างเต็มจอนะครับผมเห็นวิดีโอเห็นรูปทุกอย่างแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็จับแล้วก็กำยำดีนะครับผมใช้งานแบบไม่ได้เทอะทะนะครับผมใส่กระเป๋าง่ายนะครับผมแล้วก็พกพาไปไหนสะดวกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันทำออกมาได้สมราคานะครับต่อมาเราคุยเรื่อง performance กันบ้างแล้วกันนะครับผมจะเล่นเกม PUBG นะครับผมเปิดแบบ smooth นะครับแล้วก็ frame rate แบบ extreme นั่นเองนะครับ setting อันนี้ที่ผมเข้าใจนะครับผมน่าจะวิ่งประมาณ 90 fps นะครับตัวเครื่องเนี่ยมีการเปิดไฟไปที่ 80%นะครับผมแล้วก็มีการอัดหน้าจอไปด้วยนะครับสำหรับตัว nubia Air นะครับผมขอเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วผมค่อยอัดหน้าจอให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรากดอัดหน้าจอไปแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันก็จะไม่ลื่นนะครับทุกท่านจะได้ไอเดียนะครับว่าถ้าเกิดเล่นเกมปกติแล้วนะครับโดยที่ไม่มีการ record screen อย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปสั้นๆก็คือว่านะครับผมทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมในเกม PUBG นะครับผมถึงแม้จะปรับสุดเท่าที่มันจะสุดได้แล้วก็ตามนะครับลื่นแทบเหมือนกัน 100%เลยนะครับโดยที่ทาง nubia Air เนี่ยจะมีการค่อยๆ dim ไฟไปเรื่อยๆนะครับผมไปที่ 60%ในช่วงระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับผมทั้งสองตัวนี้จะสามารถปรับ setting ได้สูงมากกว่านี้เนี่ยก็น่าจะได้เห็นความ struggle บ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว nubia Air แล้วก็ iPhone Air ก็ตามนะครับแต่ว่าตัว iPhone Air เนี่ยก็เกือบๆจะไฟตกเหมือนกันนะครับผมต้องพูดแบบนี้นะครับส่วนเรื่องรูปนะครับผมทาง nubia Air เนี่ยก็จับมาทั้งหมด2เลนส์ด้วยกันนะครับผมเป็น 50 เมกะพิกเซลนะครับผมในเลนส์ wide นะครับผมแล้วก็ 12 เมกะพิกเซลนะครับผมในเลนส์ telephoto นั่นเองนะครับผมเป็น 78มิลลิเมตรนะครับต้องขออนุญาตพูดตามตรงแบบนี้นะครับว่าถึงแม้ตัว perspective ของราคาแล้วนะครับผมมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับที่ตัว nubia Air เนี่ยจะทำออกมาใกล้เคียงกับตัว iPhone Air นะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในแง่ของภาพที่ได้โดยรวมนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นอัลกอริทึมต่างๆนะครับผมแต่เรากำลังพูดถึงว่าคุณมานั่งซูมดูจะๆนะครับผมมานั่งดูรายละเอียดของแต่ละภาพแบบ side by side กันแบบนี้นะครับผมหรือจะเห็นบนตานะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มานั่งซูมดูในหน้าจอมือถือทุกท่านแบบนี้นะครับผมแล้วก็จริงจังมากๆในเรื่องคุณภาพของภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่าตัว nubia Air ตัวนี้ทำได้ดีเซนมากๆนะครับผมในราคาแบบนี้นะครับเรามาคุยเรื่องการถ่ายคนกันบ้างดีกว่านะครับผมน่าจะ impact ทุกท่านมากกว่านะครับผมในสถานการณ์แบบนี้นะครับในที่ที่มีแสงปานกลางนะครับผมเรียกว่าไม่ได้แสงจ้าจนเกินไปนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า skin tone ของทาง nubia Air เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันเลยนะครับถึงแม้นะครับว่าในตัว nubia Air เองเนี่ยผมจะไม่ได้เซตให้มันใช้ beauty อะไรเลยนะครับผมก็คือว่าไม่ได้มีการหน้าใสหน้านวลหน้าอะไรต่างๆนานานะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น default มาจากเครื่องเลยนะครับผมก็คือไม่มีการ set up beauty นะครับเพราะว่าภาพที่มันได้ออกมาเนี่ยนะครับผมหน้าก็ใสอยู่แล้วหน้าก็นวลอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยคือแบบ default เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าตัดเรื่อง dynamic range ออกไปนะครับผมเรื่องความคมออกไปนะครับแล้วก็ edge detection ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่อง skin tone อย่างเดียวแล้วนะครับผมทาง nubia Air เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ สีมันดูเป็นธรรมชาตินะครับแบบไม่ได้ลอยมาเหมือนตัว iPhone Air นะครับผมถึงแม้นะครับว่าตัวแบบเนี่ยจะมีความสว่างน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถ่ายออกมาได้ผิวสวยดีนะครับแต่ว่าในทางกลับกันแล้วนะครับผมในแง่ของการถ่ายกล้องหน้าเนี่ยนะครับผมในเรื่อง skin tone นะครับผมแล้วก็เรื่อง balance ต่างๆเนี่ยมีความ consistency น้อยกว่ากล้องหลังนะครับซึ่งตัว iPhone Air เนี่ยก็มีปัญหาตัวนี้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ iPhone Air แบบถ่ายกล้องหน้าสวยตลอดนะครับถึงแม้กล้องหน้าจะเหมือนกับตัวท็อปเองก็ตามนะครับเดี๋ยวมันสว่างเดี๋ยวมืดอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าช็อตพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นช็อตที่ยากอะไรนะครับผม composition ใกล้เคียงกันนะครับผมในทุกๆรูปนะครับจริงๆแล้วตัว iPhone Air เนี่ยสามารถถ่ายให้มันกว้างกว่านี้ได้นะครับผมแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นเฟรมเดียวกันมากที่สุดที่มันจะเป็นไปได้นะครับผมให้มันแบบมีความแบบ side by side มากขึ้นนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าทุกท่านชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับส่วนในแง่ของวิดีโอแล้วนะครับผมต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าทาง nubia Air เนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสด้านนี้มากสักเท่าไหร่นะครับผมโดย resolution ที่มันถ่ายได้มากสุดนะครับผมจะเป็น Full HD 30 fps นะครับและที่สำคัญก็คือว่านะครับผมมันจำเป็นจะต้องมีแสงให้มันเต็มที่นะครับผมเพราะว่า limitation มันค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการถ่ายแบบ Full HD นะครับผมซึ่งเหมือนกับว่ามันไม่มีการช่วยเหลือของทางซอฟต์แวร์มาเลยนะครับผมการกันสั่นเอยนะครับผมการคำนวณ dynamic range ต่างๆนะครับมันส่งผลให้ภาพที่มันออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะแปลกนะครับผมถึงแม้จะเป็นการถ่ายแบบกึ่งๆ control environment แบบนี้ก็ตามนะครับผมอันนี้เรากำลังพูดถึงที่มันมีแสงอยู่นะครับผมยังไม่ได้พูดถึงตอนกลางคืนนะครับผมหรือว่าตอนที่มันมีแสงน้อยเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าไปที่แสงแบบนั้นแล้วน้อยๆแบบนั้นแล้วเนี่ยทาง nubia Air เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับผมเข้าใจอย่างยิ่งนะครับว่าทาง nubia เนี่ยกำลังพัฒนาตัว budget นะครับผมให้มันมีฟีเจอร์ที่มันเป็น flagship killer อยู่นะครับผมในอนาคตนะครับเพราะว่าการที่เขาออกตัว nubia Air มาแบบนี้แล้วนะครับผมมันแสดงให้เห็นถึงความแบบเอ้ยเขาต้องการแบบ budget นะครับผมต้องการให้มัน save ราคามากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องการให้มันใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับผมได้ experience ที่มันดีที่สุดนะครับผมในราคาที่ย่อมเยานะครับนี่ขนาดเป็นรุ่นแรกของเขานะครับผมยังทำมาได้ขนาดนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่ารุ่นต่อๆไปเนี่ยพร้อมชนเต็มเหนียวแน่นอนนะครับแล้วมาสรุปจุดเด่นของ nubia Air สั้นๆกันแล้วกันนะครับผมเรื่องแรกก็คือเรื่องความบางนะครับผมที่ 5.9 มิลลิเมตรนะครับและถึงแม้ตัวเครื่องจะบางขนาดนี้นะครับผมมันยังสามารถกันน้ำไปที่ IP69K นะครับผม drop resistance มากสุด 1.3 เมตรนะครับผมเรื่องที่3นะครับผมก็คือเรื่องหน้าจอ AMOLED 120 Hz นะครับผมแน่นเต็มจอนะครับและตัวกระจกด้านหน้านะครับผมยังเป็น Corning Gorilla Glass 7i ด้วยนะครับผมแรมทั้งหมด8 GB นะครับผมความจุเครื่องทั้งหมด 256 GB นะครับส่วนกล้องหลังนะครับผมจะเป็น 50 เมกะพิกเซลเลนส์ wide นะครับผมแล้วก็เลนส์ telephoto ที่ 12 เมกะพิกเซลนะครับผม 78 มิลลิเมตรนะครับผมและกล้องหน้าที่ 20 เมกะพิกเซลนั่นเองนะครับสเปคแน่นๆทั้งหมดแบบนี้นะครับผมแพ็คอยู่ในเครื่องที่บางเฉียบขนาดนี้เนี่ยราคา 6,799 บาทเท่านั้นเองนะครับ